สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันเช้าวันพฤหัสที่ 29 มกราคมปี 69 นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานมีดบ้องนะคะ ที่เป็นแลมโบ้หัวตัดแบบนี้ และก็เป็นบาลังนะคะ เป็นชุดงานเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเรานะคะ ก็คงทนไม่สึกไม่บิ่นนั่นเองค่ะ จึงทำให้พี่ๆเนี่ยมั่นอกมั่นใจในการใช้งานฟันไม้ตัดไม้ได้สะดวกสบายนั่นเองค่ะ และงานชุดนี้นะคะ ต้องบอกค่ะว่าสันค่อนข้างหนา น้ำหนักค่อนข้างดี และก็สามารถฟันไม้หนักๆได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ และงานมีดของเราตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานมีดตีร้อนนะคะ อยู่ที่ตำบลล่องฟองจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะสำหรับ PPFC ท่านใดที่สนอกสนใจ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 เฌอเบลล์มีดดาบไทยนั่นเองค่ะ และยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและก็ add ไลน์เข้ามากันได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะสอบถามในส่วนของรายละเอียดและก็ข้อมูลมีดที่ชัดเจนมากขึ้นตรงนี้นั่นเองค่ะ มาดูกับงานเล่มแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับงานเล่มนี้ น้ำหนักค่อนข้างมีนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบกิโลเลยนะคะ หรือว่ากิโลประมาณนี้แต่ไม่ได้ชั่งแต่ถ้า PPFC สนใจนะ เดี๋ยวเราชั่งให้ได้นะ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันข้อมูลกันทีหลังนะคะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย และงานเล่มที่ 1 ตรงนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 18.7 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นงานด้ามบ้องนะคะที่ ฟันไม้ได้สะดวกสบายเลยนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กรางรถไฟของเราค่ะ เรามาแบ่งปันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนค่ะสำหรับงานเล่มนี้บริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางชุดนี้ไม่มีค่าบริการบวกเพิ่มนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ PPFC ก็มั่นอกมั่นใจได้เลย เพราะว่าเรารับประกันงานมีดตลอดการใช้งานนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือว่าอะไรแบบนี้เรารับประกันให้ยาวนานเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้มาต่อกับงานเล่มที่ 2 ค่ะ เป็นบาลังนะคะ มีความยาวอยู่ที่ 13.7 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 7.9 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่แบบนี้ที่เป็นปลอกคอเหล็กค่ะ และก็ค่อนข้างยาวและแข็งแรงด้วยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนค่ะสำหรับงานชุดนี้บริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเราในวันนี้ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 14.5 นิ้ว สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7.9 นิ้วค่ะ งานเล่มที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะเป็นบาลังเหล็กรางรถไฟค่ะ ตรงนี้สเปคอาจจะคล้ายๆกันและไล่ๆกันนิดนึงนะคะ แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับฝัก PVC พี่ๆสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของฝัก PVC ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ เป็นท่อ PVC นั่นเองค่ะ เพิ่มเติมอีก 100 บาทให้ด้วย และเราก็จะปักหมุดตรงนี้ให้ตรงปลายนะ เพื่อไม่ให้มีดมันไหลหรือว่ายึดนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะพยายามเก็บรูปภาพให้นะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 4 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 13.7 นิ้ว สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7.5 นิ้วค่ะ งานเล่มที่ 4 ของเรานะคะ แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสนอกสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าช้าอดหมดแน่ๆค่ะ เพราะว่าเป็นงานมีดแต่ละคลิปเนี่ยจะมีกันเพียงแค่1เล่มเท่านั้นค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 5 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเรา ความยาวอยู่ที่ 13.9 นิ้วสันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 7.6 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 5 ของเรานะคะ ก็เป็นทรงบาลังค่ะ วันนี้มีมากัน 6 เล่มนะคะ และก็งานเล่มที่ 6 ค่ะ งานเล่มที่ 6 ของเราความยาวอยู่ที่ 15.6 นิ้วสันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วค่ะ งานเล่มนี้ค่อนข้างยาวกว่าเพื่อนเลยนะคะ ตรงนี้กับบาลังของเราเหล็กรางรถไฟแบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 7 ค่ะ เล่มสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 14.2 นิ้วสันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 7 ของเราค่ะ แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนเช่นกันค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรที่แจ้งข้างต้นไปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบริการส่งให้ฟรีด้วย รับประกันงานมีดตลอดการใช้งานเลย และที่สำคัญค่ะ มีการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆได้สะดวกสบายในการชำระเงินกันมากขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้และสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะ พี่ๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อไป จะได้ไม่พลาดในส่วนของงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพรของเราสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ